ตอนก็ได้ใบหนึ่งใช่ป่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เช้าๆก็มันก็มืดฝนมาอีกแล้วเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องปองปายเนาะ
ว่าฟังแค่นั้นฝนตกนะ
ไป
ฝนแรงแล้ว
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณป้าคนสวยหลายๆเด้อเนาะที่ซอยอุดหนุนหน่อไม้เนาะ หน่อไม้เผาสดๆพี่น้องเอ้ย เงินโอนเท่าไหร่เฮ้ยน้องสละ30บ่เฮ้ย <coughs> สิให้มาละ50ก็ให้เด้อ พี่น้องจ๋าบ้านไกลเฮือนเคียง มาละ10,000มาละ15,000มาไกลเฮือนเคียงนะ ก็ขอบคุณคุณป้าคนสวยหลายๆเด้อที่ เพิ่นเมาไปหาหมัดเนาะแล้วก็สิสว่าง2หมัดไปลุงเอาขึ้นรถให้ค่อยนะ <coughs> เส หมัดบางใหญ่ๆอย่างไรพี่น้องเอ้ย15,000พอกินกระโดด <coughs> กี่มาแล้วลุง
สาม
3ตัวนี้บ่ สลับ4ใช่ไหม
สี่ ครับ แถวๆนั่นแหละ
5ถูก บาทนี้ก็เรืออยู่อันเรืออยู่3เรืออยู่4หมัด พี่ทำไมไม่เหมาให้หมดเลยล่ะคะ2อันสิลงที่สว่าง เนาะ พามปะ สี่เลย
เหลือ6หมัด
บ่อ2หมัดห้องเจบอนที่สว่าง
ตั้งเหลือ4มัด
เอล4บาทนะ พี่น้อยไม่เหมาให้หมดไปเลยล่ะคะ
แจกโพซีสาวจ่อย
แจกโพซีแล้วก็น้องจอย ไม่ว่า แจกจ่ายชาวบ้านแหละปะ หามาไปมา มานั่งประเทศนี้ ลุงเทนครับ เมื่อก่อนมันหยาน มาละ15,000อู้พอกินสิได้ ส่งบ้านยายเงิงอีกแล้วจ้า <coughs> ไก่ขึ้นมาเต็มให้หน้าแล้วบาดนี้ เอ้ยบักบูมันแวบเลยเนาะ <coughs> บักบูแวบแล้วค่ะ
ต้องกินแก้อักเสบ
กินแล้วเมื่อวาน เออคนไหนคนแหวละเฮือนแล้วมื้อนี้ให้มันกินอีก
ดีใจว่าเรา
<laughs> จ้าเอ เวอร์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  ลุงเซนมันจะใส่กบกับวรยูพี่น้องมาส่งน้ำใหม่ก่อน อ๋อป้ายังบ่ปิดไฟหน้าบ้านอยู่ป้าเนี่ย ส่งบ้านยายเงิงคือเก่า ฝนบ่ได้ตกเลยทางบ้านนี่นะ เออตกหน่อยหนึ่งไหม เอ้า มืดฝนบรรยากาศข้างทางเขา โอ้โอ้โอ้ พอดีเลยไว้ให้ยังอันยังเงิงสูบ ยังเงิงผู้สูบแซ่บ <coughs> 30 บาทก็ยังว่าถืออยู่ได้เลยนะ สงสารคนท้อง พี่จ๋าหามาเนี่ยอัน200ไปซะเนาะ มากระทินน้อยแล้วมากระทินกลางวันนี้ห้องยังเงิงเนี่ย ไปเด้อพานไม่ไล่เด้อ ไปหาน้ำไม่ไล่สุด ให้มันกัดแล้วนะมันบ่ยานเป็นบ้านะ มันบ่ได้บ้าได้มันเฮาบ่ได้บ้าแล้วมันสิบ้าเอง ไม่ใช่บ่แหละ ยุกี้จะบ่ตื่นมาได้นี่
ยัง สบายดีพี่น้องโอ้ย
หน้าสด
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง ก็เมียนเพื่อนแล้วเก็บเครื่องออกมา
อุ้ย
น้องไม้เผาจ้า
โอ้ ฮอดแล้วค่ะมื้อนี้ลุงจับดีๆเด้อ
คล้ายๆหมัดได้ไรอ่ะน่ะ
บ่ได้ขายแล้วลูกสาวเจ้า
ชื่อเรียบร้อย
เรียบร้อยจะมีแต่สุปแซ่บๆด้วยยังไง
นี่นะ
สบายคิงน่ะ
น้องใหม่มาเชียร์กันได้ก่อนนะบอก
บ่ อันแม่ม่านเพิ่นมาฝากขายเฮ้ย อันเมียเจ็ดทันเด้
โอ
เองก็เลย้พี่ว่าคนท้องว่ะ มาหาแต่อือแต่แอะพอได้ ทานนมเด็กลูกมาวะ
เออ
6 เดือนยังบ่ได้ไปผากท้องอยู่
โอ้โหแท้
นั่งเผาหมู่บ้านนี่ได้ไง
น้องใหม่เราทำงานเนาะ
หน่อไม้อัน
เอากระสอบก่อนเอากระสอบมา
มาใส่มาใส่ หน่อไม้ทางอัน จักหัวยังแล้ว
กระสอบมาเลยลูก กระซ้ำก็ได้
มาน้องให้นะหัวยังเฮ้ย หวยม่วงลงหวยประเดกเลยว่าหวยไหล บ่ฮู้หรอกเด้อ
ไม่ยามนี่แหละยังวะ ยังว่าหวยนะ
ห่วยยังกันทางบ้าน <coughs> มันบอกว่าทางแหวห่านเก่าบักแดงมันต้องให้ยังเกาะนากะลาน้องให้บอก
หน้ากระล่างเนาะทางเลย
อืม มันจังห่วย คล้ายๆห่วยห้อยไม่จะเคย
เออลงไปยก
ยังสุกแซ่บๆเด้อ ใส่ใบขิง
เออนี่เริ่มสูบแขนนะ จะสูบใหม่หรือว่าจังเหมือน
เห็นโลดเห็นโลด ใส่ใบขิง อัน
จับมันจับ
คันยังเงินผู้บ่กินเผ็ดก็ตั้งออกก่อนผู้กินเผ็ดก็ให้เขา เผ็ดเผ็ดนิดนึงนะมันสิแซ่บ
อันนี้สอบให้กัดมันผิดยิบได้เลย
ประมาณนั้นว่าเตกเลยเฮ้ยไผเลือดก็มีพร้อมอู้ เข้ากันแล้วพี่เอ้ย ผู้เว้าบ่ได้น้ำลายแตกเลยมันยังเงิงได้ <laughs>
ปวดโท
เออผู้เว้าอยากเข้านำเลยนะ ไปยกขึ้น
โอ้ดูเขาเสือเขาไปไหน
เอา พอเฒ่าก็มาใส่เบ็ดบ่ใส่ผักได้เลยนะ
ไหนวะ
พอแต่
เอาสุดลมแล้วไปเล่นว่าวแล้วเนี่ย ให้มันวิ่งว่าวเหรอ
เอาอีนะ
ตอบประถามเลยลูก
พูดขึ้นที่นี่บ่ขึ้นทางพุ่น
เออป้อนหัวเทิงมันก็ได้ประถาม
วางตรงคันไดเด้อบ่เฒ่าเอ้ย
ไม่ถับบ่
ไม่ทับล่าสุดแล้วกูก็ได้เฮ้ย ยูกี้ถ้าตื่นบ่ได้นี่
ยัง
เพราะมันจะบ่มีเสียง
อยู่ในเพื่อนผม แล้วนอนจะได้คืนนี้ก็จอผู้เฒ่ามา
เขาตานะ มันก็ไปนำ
บ่อยู่ได้กี่พอ
อยู่เรื่องอีโบอยู่ห้อง พากันเที่ยวโดสูบยา
โอ้
พอก็ออกมาก็พี่มาตกอันนี้ขึ้นมาเผาแตก
ไผก็เป็นผู้เผาน่ะ
อันนี้เจตันนั่นเด้
เมียเล่าเมีย
เจตันกับเมีย
เสียตันมานะบ่อนะ
โดย
เออ
นางว่าเคยเข็นใครคนนี้ว่าพอได้ซื้อขนมให้ลูกมาว่า
เออเออเออ
สีสว่างกะนางเย็นกะซองหมัดนางอัน นางเหลี่ยมกะซองอีเจวอนกะซอง ตอนนี้เราอยู่สี่หมัดบัดนี้ ทำไมคือมันกระโดกกระเดี่ยแต่บ่
ห่วยเขาไปเอาอยู่ไสหะเขาค้อนกูบอก
มัน บ่ได้ยังเงื่งมันห่วยของเขาน่ะทั้งอัน นากะล่าน้องให้น่ะ
โอ้
ห้องเขา ได้เมีย ทั้งพุ่น
เออมันหน่อไม้หลายเลยตั้งนานได้
บ่ได้แม่นหน่อไม้กระสะได้หน่อไม้ไผ่ป่าเฮานี่
ไปป่าอันนี้
โดย
โอ้ ขอบใจหลายๆเด้อหมอ
โดย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
พี่
ขอบคุณหลายๆ พอดีสุก
วันนี้ยังเงิงว่าจะซุปให้คนงานกินครับ
คุณหลายๆเด้อพี่
งดกินเนื้อค่ะ เลยน้องเลยบอกว่า <coughs> ซุปจะใบขิงแล้วก็ไผ่เลือดคุยโลด ขอบคุณพี่หลายๆเด้อเนาะที่อุดหนุนที่ซอยซื้อ ขาไผ่มาเลยพี่น้องกองปลาย พี่คนสวยเหมือนเดิมจ้า อันนี้ก็จะเป็นไปบ้านหนองแต้ ว่าตุกะเขาเจ้าเรือบ่นี่เฮ้ยเนาะเป็นตาเลย บรรยากาศ นอนอัดกันจะคนเมื่อคืนนี่ลุง
นอนสามคนจะนอนก็ไม่นอนก็บนได้
เขาพยาดา
นอนนี่ดีกว่าจะหนาว
ให้เรานั่งเบิ่งอย่างนะ <coughs> โอ้ยเหลืออีก4หมัดพี่น้องไอ้บาทเนี่ย ไอ้โน่จะขึ้นเทิงบ่
บาดงัวบาดทิ้งเจ้างัวเขาสวน ก็มันสิตุยเบิด คือได้กับมันเห็นของเก่า
เหลืออีก4หมัดพี่น้องเอ้ย พี่ถ้าจะเอาเพิ่มก็บอกหนูนะ บอกน้องได้นะคะไปมาไปแจกจ่ายไปก็ได้เห็นดิ
ไก่กี่ตัวแล้วฮะ
ซาจอยโพซีก็แล้วแต่พี่เนาะ อีซองมาจะลงส่งที่สว่าง น่าต้มยังนะหน่อย
ลงไปแล้วไม่ได้กินเลย
อ้าวตกลงได้ปิ้งหรือว่าต้มจ้ำแจ่วเนี่ย
ที่แรกว่าปิ้งมัน เพิ่ง คุณปั่นขาพอไปเรียกง่วง
ปิ้งจ้ำแจ่ว ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยใบกะเพราเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ย ใบกะเพราอยู่ภูกะมีนะผม น้องตาย เยอะแยะเลยเนาะ